ส่งของช่วยแม่ ช่วยแม่ทำงาน ช่วยแม่ทำงาน ไปช่วยกันส่งของ ทำมาหากิน เห็นไหม แม่ต้องทำอะไรบ้างจะได้รู้ ไปด้วยกัน เนาะ มาช่วยแม่ส่งของค่ะ อ่ะ ช่วยแม่ดูทางด้วย ค่ำแล้วมาคนเดียวอันตรายเป็นห่วง เห็นไหม ดูสิ รถก็เยอะ ขับรถบนถนนเนี่ย เยอะมากเลยโล่ง <laughs> ขับมาตอนเย็น มาส่งของกัน แฟลตปิดแล้ว ส่งของไม่ทันแล้วจ้า ตัวเล็กก็จะนั่งอยู่ข้างหลัง น้องก็จะ เอาฝังอยู่ข้างหน้า นอนรอจ้ะ นอนรอ